ลองให้รีวิววันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาอยู่กับหน้าจอ Samsung เอส แปดศูนย์ ยู เอ นะครับผม มอนิเตอร์ความละเอียด สี่ เค นะครับผมที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type-C นะครับ คือจริงอยู่ว่าก่อนอันนี้เนี่ยเราเพิ่งมีแนะนำเป็นหน้าจอแบบนี้ไปแล้วอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่านั้นเนี่ยด้วยราคามันก็แตะๆอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยพอดีเราไปเห็นมานะครับผมว่ามันเป็นรุ่นที่ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ดูโอเคที่สุดในตลาดตัวหนึ่งและในราคาแบบนี้ก็เลยหยิบเอามาเล่าเพื่อนๆได้ฟังกันว่าเฮ้ยมันน่าสนใจขนาดไหน แล้วก็มีข้อควรรู้อะไรอย่างไรบ้างครับ โดยตัว เอส แปดศูนย์ ยู เอ ตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Samsung เนาะเพราะว่าจะเป็นรุ่นตัวของปีที่แล้วนะครับ โดยรุ่นใหม่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ เราก็จะใช้เป็นชื่อใหม่และเป็นซีรีส์ Viewfinity เอส แปด ไปเลยนะครับโดยจะมีการพัฒนาในเรื่องของการลดแสงสะท้อน แล้วก็จะมีขอบเขตสีที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยไอตัว เอส แปดศูนย์ ยู เอ ตัวนี้เนี่ยคือเท่าที่ลองดูสเปคมา มันก็ยังถือว่ายังน่าใช้อยู่ แล้วก็ราคาก็น่ารักน่ารักอย่างที่ผมบอกนี่แหละ เมื่อแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งตัวจอขาตั้ง แล้วก็สายไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่ได้มีเป็นอะแดปเตอร์แยกนะครับ แล้วก็มีเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type-C มาให้ด้วย โดยเจ้าตัวขาตั้งเนี่ย อันนี้ผมว่าก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของมันเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับได้ทั้งความสูงนะครับ หมุนปรับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ ปรับหันซ้ายหันขวา แล้วก็ปรับก้มเงยก็ได้นะครับ ซึ่งขาแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมากในราคาประหยัดประหยัดสักเท่าไหร่เนาะสำหรับสเปคของเจ้าตัว เอส แปดศูนย์ ยู เอ ตัวนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วมานะ คือเห็นว่ามันจะมีเป็นตัว สามสิบสอง นิ้วด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะรู้สึกว่า สามสิบสอง นิ้วมันใหญ่เกินไปนะครับสำหรับการทำงานทั่วไปอ่ะก็เลยจะชอบเป็นไซส์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมากกว่านะครับ อัตราส่วนหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ panel จะเป็นแบบ ไอ พี เอส ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย nit องศาในการมองเนี่ยอันนี้ก็ทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลย ส่วนตัว Type-C ที่สามารถต่อสัญญาณภาพได้เนี่ยอันนี้ก็สามารถชาร์จไฟเข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ ความแรงไฟสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะ พอร์ตอื่นๆที่มันจะมีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัว Display Port ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยอันนี้จะให้มาเป็นตัว สองจุดศูนย์ แล้วก็จะมีเป็นตัว ยู เอส บี Type A นะครับผมมาให้ทั้งหมดเนี่ยสามพอร์ตด้วยกันเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับฟีเจอร์อื่นๆที่รองรับก็จะมีทั้งตัว Picture in Picture หรือว่า Picture by Picture ด้วย แล้วเราสามารถเปลี่ยนไปใช้กับตัวแขนจับจอก็ได้นะครับผม โดยมันจะรองรับเป็นตัว VESA Mount เนี่ยที่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย มิลลิเมตร น้ำหนักของมันโดยที่ไม่มีขาตั้งเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับตัวแขนจับจอ ราคาประหยัดที่เราเพิ่งแนะนำไปได้ด้วยนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆที่ควรรู้เอาไว้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้บอกว่ามีความแม่นยำของสีเนี่ยตัว Delta E เนี่ยเท่าไหร่นะครับ รวมถึงตัว ดี ซี ไอ พี สาม นะครับก็จะไม่มีด้วย จะมีบอกแค่ตัวของ เอส อาร์ จี บี นะครับที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัว เอช ดี อาร์ เนี่ยอันนี้จะรองรับเป็นตัว เอช ดี อาร์ เท็น เท่านั้นนะครับ และตัวมันเองเนี่ยจะไม่มีลำโพง built-in มาให้ รวมถึงจะไม่รองรับตัว FreeSync หรือว่า G-Sync ด้วยนะครับ ด้วยความที่มันไม่ได้ระบุสเปคเรื่องของความแม่นยำสีเนี่ยมามากมายขนาดนั้นนะครับผม ตรงนี้เราก็จะไปใช้ตัวของ SpyderX เนี่ยทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าความแม่นยำของสีเนี่ยหรือว่าขอบเขตที่มันมีเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ค่าขอบเขตสีหลังจากทำการวัดด้วย SpyderX นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถือว่าน่าประทับใจไม่ได้ดูด้อยกว่าตัวที่ราคาสูงกว่าเป็นเท่าตัวสักเท่าไหร่เลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปวางทดสอบกับตัวจอ iMac แล้วก็ตัวจอ Dell ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างของสีเนี่ยกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสีก็เรียกว่าแทบไม่ได้แตกต่างจากตัว iMac เลยนะครับ และในส่วนของขอบเขตสีที่เราเพิ่งทดสอบไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างมากทีเดียว แล้วก็ปัญหาอื่นที่เราเจอจากการใช้งานนะครับ ก็คือตัว ยู เอส บี Type A ที่เขาให้มาเนี่ยพอมันอยู่ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเอาไปต่อพวกคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์เนี่ยถ้าเกิดว่าต่อเป็นแบบ wireless เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาว่าสัญญาณเนี่ยมันไปไม่ถึงหรือว่าเกิดอาการติดขัดได้อยู่เหมือนกันนะครับต้องต่อเป็นแบบมีสายเนี่ยถึงจะใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหล แต่ว่ามันก็จะดูรกรุงรังขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน โดยสรุปแล้วนะครับ เจ้าตัว Samsung เอส แปดศูนย์ ยู เอ ตัวนี้เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครนะครับ คืออย่างผมเองเนี่ยผมว่าใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยนะครับ ใช้เป็น MacBook หรือว่า Notebook ที่อาจจะมีพอร์ตไม่ได้เยอะมากเนี่ย อันนี้ก็เชื่อมต่อด้วย Type C ไป เราก็จะได้เป็นตัวพอร์ตของ ยู เอส บี Type A มาเพิ่มอีกถึง สาม พอร์ตกันไปเลยนะครับโดยหน้าจอ โฟร์ เค ในระดับราคาที่ใกล้ๆกันกับตัวนี้นะครับผม โดยมากเนี่ยก็จะไม่มีทั้ง Type C แล้วก็ Type A มาให้เลยแม้แต่พอร์ตเดียวนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวราคาประหยัดที่น่าสนใจมากๆแหละ สำหรับคนที่ทำงานสายกราฟิกแล้วตัว Samsung เอส แปดศูนย์ ยู เอ เนี่ยถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน แม้ว่าตัวค่าขอบเขตสีเนี่ยจะไม่ได้สูงเหมือนกับตัวท็อปที่ราคาแพงกว่ามันมากๆนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีความเที่ยงตรง แล้วก็ใช้ทำงานไปจนถึงระดับจริงจังได้แบบสบายๆเลยครับแล้วก็สำหรับสายเกมเมอร์นะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยก็จะมี refresh rate อยู่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนาะ ก็จะไม่รองรับทั้ง FreeSync G-Sync ด้วยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นข้อข้อจำกัดอย่างหนึ่งในการเล่นเกมไปพอสมควรเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็พิจารณาเพิ่มเติมกันด้วยนิดนึงละกัน โดยเจ้าตัว Samsung เอส แปดศูนย์ ยู เอ ตัวนี้นะครับผมราคาขายของมันเนี่ยก็ปัจจุบันหาซื้อได้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ก็จะมีพวกโปรโมชั่นโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็น่าจะลดได้อีกประมาณ พัน ถึง สองพัน บาทเลย ยังไงก็ลองหากันดูได้นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยคือมอนิเตอร์ที่มีสเปคแบบความละเอียด โฟร์ เค เชื่อมต่อ Type-C แบบนี้เนี่ยคือจริงก็มีตัวอื่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าราคาก็จะโดนตีบวกไปประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวจะไปหามาลองให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบอย่างไรเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนอื่นดูด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของเราที่เราเคยรีวิวตัวหน้าจอต่างๆเอาไว้เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกเนี่ยไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe กับ channel ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ